สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวย ฮานอยนะครับงวดประจำวันที่สิบสามกค หกห้าเป็นงวดประจำวันพุธที่สิบสามนะครับ วันนี้หวยลาวก็ออกเหมือนกันนะครับหวยลาววันที่สิบสามนะครับใครที่ยังไม่มีแนวทางนะครับไปดูได้นะครับหวยลาวลงไว้นะครับมัดรวมสี่สูตรนะครับหวยลาวไปดูได้เลยนะครับงวดวันที่สิบสามนะครับ ส่วนหวยฮานอยงวดวันที่สิบสองที่ผ่านมานะครับเข้าไปอีกสองนอยนะครับ ห้าหนึ่งไปออกบนปกตินะครับ หนึ่งห้าออกล่าง วี ไอ พี นะครับตรงๆนะครับห้าหนึ่งไปออก บนปกติ หนึ่งห้าออกล่าง วี ไอ พี ตรงๆนะครับ เข้าสองนอยนะครับ เฉียดศูนย์เจ็ดไปนะครับ ให้ศูนย์หก เรามาดูงวดวันที่สิบสามเลยนะครับผมย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นสูตรสองตัวตรง สูตรสองตัวตรงไปกับบนล่างนะครับ ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเป็นนอยละสองสูตรนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผมนอยละสองสูตรนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมี หนึ่งหก หกหนึ่ง ศูนย์หก หกศูนย์ เด่นหนึ่งวิ่งหก นอยปกติ นอยปกติก็จะมีสี่เก้า เก้าสี่ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า เด่นสี่วิ่งศูนย์ นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับห้าหกหกห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เด่นหกวิ่งห้า ประมาณนี้นะครับ น่าจะมาหลักห้าอีกนะครับเพราะว่าคำนวณได้มีแต่หลักห้านะครับ หลักห้าหลักหก หลักห้าหลักหก หกห้าหกศูนย์หกหนึ่ง หลักห้ากับหลักหกมาแน่นอนนะครับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่สิบสามนะมาแน่นอน ไม่หลักห้าหลักหกไม่น้อยในใดก็น้อยหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผมย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม